ครับก็สวัสดีท่ามกลางสายฝนนะครับ วันนี้ Isuzu D-Max คอมแอร์ล็อกระบบดำนะครับ ทางร้านก็ขอเสนอเป็น ทั้งระบบแล้วกัน ลูกค้าไปเช็คราคามาฟังแล้วก็น่าขนลุกนะครับ เราก็มาถามช่างดำก็ช่างดำก็มีราคาให้นะครับ ราคาก็ไม่แพงมาก แต่ก็ใช้อะไหล่มาตรฐานเลยนะครับ แบรนด์นี้ บางคนก็เอาเป็นตีเป็นอะไหล่แท้นะครับ ครับ แต่ว่าก็ยังไม่แท้ห้างแต่ว่าเป็นคุณภาพดี ช่างดำรับประกัน6 เดือนนะครับ ทั้งระบบ มาดูว่าทำไมต้องยกทั้งระบบนะครับ เนี่ยครับ ระบบมันดำนะครับ เกิดจาก อายุการใช้งานแล้วก็การบำรุงรักษาที่ไม่ค่อยจะถูกต้องสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นคอยล์เย็นเก่าของลูกค้านะครับเรื่องมาก็รั่วแล้วนะครับ ทำไมต้องยกทั้งระบบก็ข้างในแผงเนี่ยเขาเรียกว่า พาราเรลนะครับ ข้างใน หนึ่งเส้นเนี่ย ก็จะมีประมาณ 7-8 รูนะครับเพื่อรีดน้ำยา ตอนนี้ถ้าล้างมันก็จะล้างไม่ออกนะครับ ก็เสนอเปลี่ยนเนี่ยข้างใน อันนี้เป็นรูสายกลางทางเข้านะครับ ก็ใช้อะไร มาตรฐานไปเลยนะครับ เป็นลูกค้ามาจากฝั่งสหกรณ์นะ ก็ไกลพอสมควร สายใหญ่นี่เนื้อสายก็เริ่มจะเสื่อมสภาพนะครับ อ่อนปวกเปียกเหมือนหำเลยครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวทางร้านก็จะผ่าย้ำเป็นสายเนื้อแท้ครับ แต่ใช้หัวเดิมนะครับ รูใหญ่ๆครับ รูโบๆอย่างนี้นะครับบานๆ นะครับ ส่วนแป๊บเหล็กก็ จะใช้น้ำยากัดภายในนะ ล้างให้นะครับ รับประกัน6 เดือนนะครับ หรือ 50,000 กิโลเมตร แผงหม้อน้ำตัวนี้ ก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับ ที่ทำให้แอร์ระบบ ใช้งานได้นานแล้วก็มีประสิทธิภาพ คือหม้อน้ำตันมากนะครับ อันนี้ทางร้านได้ล้างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะทำการติดตั้งกันนะครับ ส่วนสามหมวงซิ่งไทยแลนด์ก็เดี๋ยวดำเนินการนะครับ นัดลูกค้าไว้1 วันนะครับ วางระบบใหม่ นะครับ เป็นวางคอมแจ๊สแล้วก็แปลงแผงลามิเนตใหม่นะครับ ก็คงจะเสร็จพรุ่งนี้แหละเพราะว่าลูกค้าได้เอารถสำรองมาใช้ก่อนนะครับ ล่าช้านิดนึงครับช่างมีน้อย